สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะสอนนะคะเกี่ยวกับอาการป่วยนะคะคำที่มันง่ายๆนะคะเอามาสอนคำว่าอาการป่วยภาษาจีนคือเจิ้งจ้วงคำว่าป่วยนะคะถ้าเป็นกริยานะคะจะใช้คำว่าเชิงปิ้งเชิงแปลว่าเกิดขึ้นนะปิ้งก็คือป่วยเกิดอาการป่วยขึ้นก็เป็นกริยาก็คือป่วยนั่นเองนะคะถ้าเป็นภาษาพูดหน่อยนะเราใช้คำว่าปิ้งตรงนี้นะคะป่วยหรือโรคใส่ชื่อโรคแล้วก็ใส่ปิ้งอยู่ด้านหลังนะคะทีนี้พูดว่าไม่สบายแบบง่ายๆนะคะปู้ชูฝูนะคะชูฝูก็คือสบายนะคะใส่ปู้ไปปฏิเสธนะคะก็กลายเป็นปู้ชูฝูหรืออาจจะเปิมไทก็ได้นะ ถ้าปูไทจะแปลว่าไม่ค่อยนะคะอ่าปูไทชูฝูก็ได้อาจจะเพิ่มเจเตอร์นะคะรู้สึกว่าวอเจเตอร์ปู้ชูฝูกันเมาเป็นหวัดน้ำมูกไหลด้วยใช่ไหมอ่าหลิวปีที่นะคะหลิวก็คือไหลนะคะปีที่ก็คือน้ำมูกนะคะถ้าเป็นไข้นะคะฟาเชานะคะฟาตัวนี้มันจะแปลว่าส่งเนาะอ่าเชานี่คือแบบมีการเบิร์นนะคะมีการเผาไหม้อะไรอย่างนี้นะคะร้อนขึ้นมาใช่ไหมอ่าก็คือเป็นไข้นั่นเองไอนะคะ เขือสด จามนะคะ ตาเพิ่นที่มีเสมหะโยฐานโยมีใช่ไหมฐานก็คือเสมหะเจ็บคอนะคะสั่งจื้อเถิงเถิงนี่คือเจ็บหรือปวดนะคะสั่งจื้อคือคอนะอาจจะแบบเป็นโหลงก็ได้โหลงคือในคอช่องคอนะปวดท้องตู้จื่อเถิงตู้จื่อคือท้องนะคะนะอันนี้ครูต้องยกตัวอย่างมาแค่อ่าเจ็บคอนะอ่าปวดท้องนะจริงๆถ้าปวดอย่างอื่นนะคะ อ่าเราก็ใส่เถิงอยู่ด้านหลังเนาะ เช่นหลังใช่ไหมหลังเป้ยใช่ไหมอ่าเป้ยเถิงปวดหลังนะคะปวดฟันฟันก็คือหยาใช่ไหมหยาเถิงโฉเถิงปวดมือปวดเท้าเจียวเถิงใส่บริเวณของร่างกายนั้นเราใส่เถิงเข้าไปนะคะท้องเสียบ้างลาตู้จือลาตอนนี้หมายถึงดึงหรือลากอะไรใช่ไหมขึ้นไส้ เออซินเป็นศัพท์แสลงอ่ะก็ใช้เออซินได้เหมือนกันนะคะเจ้าเออซินนะขึ้นไส้จริงๆเลยอะไรเงี้ย อาเจียนโอทู่ ถ้าเป็นภาษาพูดนะคะเราพูดว่าทู่เฉยๆเลือดไหลนะคะหลิวเช่หลิวก็คือไหลเช่ก็คือเลือด ภูมิแพ้นะคะกั้วหมิ่นภูมิแพ้ต่างๆแล้วก็ใส่สิ่งที่แพ้อยู่ด้านหน้าเช่นแพ้นมใช่ไหมเราก็ใส่นิ้วนายนิ้วนายกั้วหมิ่นแพ้อาหารทะเลนะคะอาหารทะเลไหเชียนใช่ไหมไหเชียนกั้วหมิ่นนะแพ้กุ้งนะเชียกั้วหมิ่นนะคะเทียนชี่กั้วหมิ่น อ่าแพ้อากาศนะคะ ฝากกดติดตามให้นะคะฝากเคาะใจให้ด้วย เวียนหัวว่าไงนะคะอ่า ยินอาจจะใส่หัวเข้าไปโถอยู่ด้านหน้านะอ่าพูดเต็มๆโถยินนะคะยินเต่านะลมเนาะปวดเมื่อยนะคะ ส่วนถึงอาจจะเจอคนจีนพูดย่อๆส่วนส่วนในนี้แปลว่าเปรี้ยวก็ได้นะคะอ่าเป็นศัพท์แสลงก็แปลว่าปวดเมื่อยวัตเป้ยเหินส่วน หลังฉันแบบปวดเมื่อยมากเลยนะถุยส่วนนะถุยขาใช่ไหมต้นขานะคะอ่าเจียวส่วน เท้านะเจียวเท้าใช่ไหม อ่าเท้าปวดเมื่อยอะไรอย่างนี้นะคะคันก็คือหยางเป็นตะคริวนะคะ โชจินเชี่ยวฉวนเชี่ยวฉวนหอบหืดนะคะอักเสบนะฟาเหยนร้อนในนะคะช่างหัวนะคะ อ่าก็คือว่าข้างในมีไฟอยู่นะหัวตัวนี้ก็คือไฟนะคะอ่า มีความร้อนนะคะอ่า ภายในเนาะร้อนในยื่นเชอนะคะอ่า ยื่นคือเมาเชอรถใช่ไหมเมารถถ้าเมาอย่างอื่นเราก็ใส่นะคำนามด้านหลังเลยนะอ่า ยื่นฉวนเมาเรือฉวนเรือใช่ไหมไม่สบายกายส่วนมากคนจีนเขาจะบอกว่าอะไรหนานโชนะคะบางทีคนจีนมาเมืองไทยใช่ไหมอ่าเขาจะรู้สึกว่ามันร้อนหรืออะไรนะมันไม่สบายนะคะ เขาจะบ่นนะเออว่าเหินหนานโช ถ้าไม่สบายใจส่วนมากเป็นอะไรนะคะตรงข้ามกับอ่ะหนานโชคือหนานกั้วนะถ้าหนานกั้วมันจะไม่สบายใจมากกว่า เขียนหนานเหมือนกันหนานแปลว่ายากใช่ไหมอ่าโชแปลว่ารับนะคะ อ่ายากที่จะรับได้คือไม่สบายกายแต่ถ้าหนานกั้ว อันนี้นะอ่าอันนี้คือไม่สบายใจ หรือทุกข์อะไรอย่างเงี้ยนะคะหนานกั้ว